สวัสดีครับและเราอยู่กับช่องโคเนนะครับ คนรักนก วันนี้เราจะพามาดู ฝูงนกหลังบ้านนะครับผม กำลังทำรังแล้วก็มีทั้ง ลูกเล็กเด็กแดงนะครับเยอะมากเลยเป็นฝูงประมาณ เป็นร้อยกว่าตัวครับ เยอะมากเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ นี่ก็หนึ่งคู่นะครับกำลังบินมาหาลูกไซ อันนี้กำลังคาบหญ้านะครับกล้องผมซูมไม่ได้ที่ยอดต้นกล้วยนะครับ เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากอันนั้นอีกคู่หนึ่งครับ กำลังบินไปต้นไทรหน้าบ้าน อันนี้ตัวนี้อยู่ข้างบ้านคู่นี้อยู่ข้างบ้าน กำลังคาบหญ้าไปทำรังอยู่ ลงต่ำครับ ตัวผู้มีเบิ้ลด้วยนะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาตินอกบ้านนะครับ ไม่มีการใส่กรงหรือจับมันครับ มาข้างกำแพงบ้าน ตัวผู้ คือร้องดีมากครับมาปลุกทุกเช้าข้างห้อง เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆนะครับออกมาแล้ว